สวัสดีค่ะ กาโน่รักคุณ ดิฉันอนัญญาจำปาเฟื่อง เราก็มาเจอกันอีกแล้วเรื่องของการดูแลสุขภาพ ในช่วงที่เราติดโควิดแบบนี้ อยู่บ้านแบบนี้นะคะ อนัญญาจำปาเฟื่องก็ติดโควิด ทำงานก็ยากไปไหนก็ไม่ได้ เราก็ต้อง เซฟค่าใช้จ่าย แล้วก็หันกลับมาดูแลสุขภาพกันด้วย เดี๋ยวขออนุญาตเปิดแมสนะคะ อนัญญาก็จะมี เรื่องของสุขภาพก็เป็น เห็ดหลินจือของบริษัทกาโน่ของเรานะคะ ก็จะเป็นเห็ดหลินจือตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นชนิดรากจะช่วยบำรุงฟื้นฟูร่างกายให้แข็งแรงนะคะ แล้วก็จะมีชนิดดอก ซึ่งบริษัทของบริษัทกาโน่เนี่ยก็จะมีอยู่สองกระปุกเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เราก็กินดูแลสุขภาพ แล้วก็ราคาไม่แพง ราคาอยู่ที่ สองกระปุก กระปุกละเก้าสิบเม็ดนะคะ สองกระปุกนะคะ เก้าสิบเม็ด เก้าสิบเม็ด ชุดรากดอกนะคะ วิธีการเพาะก็รากเราเพาะ ยี่สิบ วัน ดอกเราเพาะ สาม เดือนนะคะ เป็นคู่รากคู่ดอกของบริษัทกาโน่ราคา ราคาสมาชิกอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ สามารถติดต่อและพูดคุยกับอนัญญาได้นะคะ แล้วก็จะมีตัว ถั่งเช่านะคะ ตังถั่งเช่า นะคะ ตังถั่งเช่า อันนี้ฮะ ตังถั่งเช่าของบริษัทกาโนเอ็กเซลอินเตอร์ไพรส์ประเทศไทยจำกัดของเรานะคะ ก็มี มีขายนะคะ มีจำหน่ายราคาก็ไม่แพงนะคะ ตังถั่งเช่า แล้วก็มีที่สำคัญก็คือตัวดีท็อก ดีท็อกนี่เป็นของกิจวัตรประจำวันที่บางคนไม่ไม่ถ่าย นะคะ สองวันไม่ถ่าย สามวันไม่ถ่าย หรือเรือบูดหรือเปรี้ยว เราแนะนำให้ใช้ดีท็อกของบริษัทกาโน่ของเรานะคะ เอ็ม จี ราคาก็ไม่แพงนะคะ ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ราคา เป็นสมาชิกนะคะ ราคาทุนจากบริษัท แต่ถ้าเก็บเงินปลายทางเราก็จะมีค่าขนส่งนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้เราก็อยากแนะนำว่าเมื่อเราอยู่บ้านนะคะ เราก็ต้องประหยัดค่าใช้จ่าย เซฟเงิน เซฟตัวเอง แล้วก็ดูแลสุขภาพของเรานะคะ เราก็จะมีกาแฟเห็ดหลินจือ ซึ่งเป็นของบริษัทกาโน่นะคะ เราขายมา ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะคะ กล่องหนึ่งก็มี ยี่สิบ ซอง กาแฟของบริษัทกาโน่ก็ผสมด้วยเห็ดหลินจือนะคะ เหมือนเรากินเห็ดหลินจือดูแลปกป้องดู สุขภาพเราระหว่างวัน ตัวนี้จะเป็นกาแฟทินวันนะคะ นี่นะคะ อนัญญาก็จะกินทุกวันนะคะ กินเช้าหรือกินเย็นวันไหนที่เราเครียดหงุดหงิดเราก็กินได้หลายเวลา เรา เราไม่ เราเซฟเงินในกระเป๋าไม่ต้องไปซื้อกาแฟที่ ชงนะคะ ตาม ตามร้านเราซื้อกล่องเดียวกินได้ทั้งบ้าน ราคาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ บาท มี ยี่สิบซองนะคะ อันนี้นะคะ กาแฟทินวัน แล้วก็ถ้าเราเครียดหงุดหงิดอารมณ์ไม่ดี หมดเรี่ยวหมดแรงอ่อนเปลี้ยเพลียแรง เราก็ขอแนะนำเป็นช็อกโกแลตของบริษัทกาโน่นะคะบำรุงเลือดบำรุงหัวใจบำรุงตับนะเราไม่รู้จะกินอะไรระหว่างวันนะคะ กล่องหนึ่งก็แค่สองร้อยหกสิบบาทมียี่สิบซองนะคะ โทรสั่งได้ติดต่อได้ในใน YouTube ในเฟซมีหมดนะคะพี่อนัญญาก็ขอแนะนำให้ save เงินในกระเป๋า แล้วก็ดูแลสุขภาพเองด้วยราคาถูกนะคะหนึ่งกล่องสองกล่องสามารถส่งได้นะคะ สามารถคุยได้มีเงินร้อยมีเงินพัน เราสามารถกินตามกำลังที่เราจะซื้อได้ เพราะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราอยู่บ้านติดโควิดไม่มีรายได้ทำงานไม่ได้นะคะ ทุกอย่างเราต้อง save ตัวเอง save ทั้งเงินนะคะ เราจะซื้อเราจะทานอะไรเราก็ต้องทานสิ่งที่ดีมีประโยชน์แล้วก็ต้องถูกด้วยนะคะพี่อนัญญาขอแนะนำเป็นช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็จะมีท่านใดที่ไม่ชอบมีน้ำตาลไม่ชอบคอฟฟี่เมทเราจะมี black กาแฟนะกาแฟดำนะคะ กาแฟดำตัวนี้จะถูกมากจะช่วยในเรื่องของปวดหัวไมเกรนนะคะ แล้วก็ปวดท้องเมน แล้วก็ที่สำคัญเราอยากลดความอ้วนเราก็กินหลังอาหารทันที จะเป็นกาแฟดำผสมเห็ดหลินจือ อันนี้กล่องหนึ่งนะคะมีสามสิบซอง ราคาอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบบาท ราคาก็ไม่แพงนะคะ save เงิน save เงินในกระเป๋า แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยราคาถูกขอแนะนำเป็นเห็ดหลินจือบริษัทกาโน่หรือกาแฟบริษัทกาโน่จะเอาชนิดไหน ติดต่อสอบถามเพิ่มเพิ่มเติมกับพี่อนัญญาได้ ตามเบอร์ใน YouTube หรือตามเบอร์ใน Facebook นะคะ ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพแล้วก็สู้ต่อไปเดินต่อไปนะคะก้าวก้าวต่อไปเพื่อสุขภาพเราเพื่ออนาคตเราขอให้ผ่านวิกฤตโควิดนี้ให้ได้ทุกคน สวัสดีค่ะ